สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mastery Rank Test อยู่กับผม Winter Frost อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาสอบ rank 9 กันก็คือ rank 8 คือ rank 9 นั่นเอง rank 9 นะครับก็จะเป็นในส่วนของการ Stealth Kill นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเอาไปได้แค่ melee เท่านั้นครับ ซึ่ง melee เนี่ยผมแนะนำเลยนะ ให้ใช้ Redeemer ครับ เพราะว่ามันจะเป็น melee ที่สามารถยิงได้นั่นเอง ครับ แล้วก็เราไม่สามารถใช้ ท่าได้ท่าของ Warframe ครับ ได้ใน ด่านนี้เราจะไม่สามารถใช้ได้เลยครับ ด่านนี้นะครับจะแบ่งออกอยู่เป็น 3 ส่วน ส่วนแรกส่วนกลางส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัว
Attack is not always the best option.
แล้ว ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
Using your stealth abilities, eliminate all enemies without being detected.
นิดนึง เสร็จแล้ว เรา เนี่ยครับคือหน้าตาของด่าน เราก็จะมาทำการ ใช้ ไอ้เจ้า Redeemer เนี่ยฆ่า เพราะว่ามันฆ่าได้จากระยะไกลอะครับ ผมแนะนำให้ใช้เลยนะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็ไม่ถูกจับได้ด้วย ถึงมันจะเสียงดังก็เถอะ แต่ไม่ก็มันไม่ได้ยินหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นตัวที่ใส่ Enemy Radar มาเนี่ย มันจะเห็นมอนใน map minimap เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ มันจะง่ายต่อการที่แบบว่าเราสามารถรู้ได้ว่ามอนมันอยู่ตรงไหน นี่แหละครับ คือ trick เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาส่วนที่3แล้วนะครับ และแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง ให้โดนจับได้ให้ดู ว่ามันสามารถ fail ได้ประมาณfail ได้3รอบ เดี๋ยวดูนะ บึ๊บ โอเคเราเหลืออีก2รอบนะครับนั่นแหละครับ เราก็พยายามอย่า fail ละกัน เอาต้องไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย นี่แน่ นี่แน่ เนี่ยครับมันง่ายมาก แล้วก็จะมีอีกด่านหนึ่งด้วยครับที่จะต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าจะยากขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ rank ไหนนะ อันนี้ก็ เอ้ยเหลือกี่ตัวดูใน minimap สิหน่อยตรงนั้นตัวหนึ่ง เอายิงไม่โดนอีก เอ้ายิงไม่โดน หลบหลังเสาใช่ไหม โอเคครับเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบผมก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ